สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้เราจะเรียนสระอำกันนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆฟังคุณครูอ่านสระอำกันก่อนนะคะ ชูใจกำมือ ชูใจกำอะไรในมือ มานีขอดูมือชูใจ มีอะไรในมือชูใจ ชูใจแบมือ มานีแลดูมือชูใจ ชูใจคือคนนี้นะคะ ส่วนคนนี้คือมานี ชูใจกำลังกำมืออยู่ ชูใจกำอะไรในมือนะ มานีก็เลยอยากรู้ก็เลยขอดูมือชูใจ จากนั้นค่ะ ชูใจก็แบมือออกมา แล้วมานีก็แลดูมือชูใจ แต่เราไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าในรูปกำลังกำมืออยู่ เด็กๆคิดว่าชูใจกำลังจะทำอะไรคะ และในมือของชูใจมีอะไรเอ่ย ใครพอจะเดาได้บ้าง ใครเดาได้ก็เก็บไว้ในใจนะคะ เพราะคุณครูก็ไม่มีเฉลยเหมือนกัน ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านนะคะคำที่ประสมด้วยสระอำนะคะ ทออำ ทำ ตออำ ตำ ดออำ ดำ ซออำ จำ รออำ รำ ต่อไปค่ะ เราจะฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอำนะคะ เราจะอ่านคำที่ใช้ปากกาสีชมพูเขียนอยู่ตรงนี้นะคะ อ่านตามคุณครูนะคะเด็กๆ ตออาตา ดออำดำ ตาดำ ทออำทำ นออานา ทำนา พออาพา ปอไอไป พาไป ถอไอไถ นออานา ไถนา นออานา ทออีที นาที สออีสี ดออำดำ สีดำ ขออำขำ ดออีดี ขำดี มออีมี รออำรำ มีรำ นออานา ดออำดำ นาดำ จออำจำ คออำคำ จำคำ จออำจำ จอเอเจ จำเจ กอเอเก รอเอเร เกเร นี่คือคำที่ประสมสระอำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาดูว่ามีคำไหนบ้างที่ประสมด้วยสระอำ คำแรกคือคำว่า ดออำดำ ทออำทำ ดออำดำ ขออำขำ รออำรำ ดออำดำ คออำคำ จออำจำ นี่คือคำที่ประสมด้วยสระอำนะคะ ส่วนคำอื่นๆ ก็ประสมด้วยสระอื่น ถ้าใครอ่านได้แสดงว่าอ่านได้ถูกต้องแล้วก็สามารถจำสระได้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะเด็กๆ ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆ ไปฝึกอ่านมานะคะ เพราะว่าสระที่เราเรียนค่ะ มันมีสระที่เราเรียนไปแล้ว แล้วก็มีสระใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา เช่น สระอำนะคะ มีคำว่าดำ ยำ ตำ ดำ จำ กำ ทำ ดำ นำ ลำนะคะ นี่คือคำใหม่ค่ะ นอกนั้นคือสระที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ถ้าใครสะกดไม่ได้ก็ให้สะกดคำและอ่านค่ะ เช่น รอเอเร รอไอไร เรไร มอโอโม มอเอเม โมเม ยอโอโย ยอเอเย โยเย ทอเอเท ยออายา เทยา จะได้เป็นการฝึกซ้ำย้ำทวนสระที่เราเรียนมาแล้วนะคะ จะได้อ่านคล่องๆ แต่ถ้าใครอ่านคล่องแล้วก็อ่านเป็นคำไปเลย เช่น ทายา ชาดำ กำยำ ตำรา แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกค่ะ ฝึกอ่านที่บ้านนะจ๊ะ ฝึกอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ฝึกอ่านให้คุณปู่คุณย่าหรือว่าผู้ปกครองนะคะ ถ้านักเรียนอยู่บ้านกับใครก็ฝึกอ่าน ฝึกอ่านให้พี่ที่อยู่ป.3 ฟังอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่านทุกวันจะได้อ่านออกเขียนได้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดสระอำกันนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ช่องนะจ๊ะ ช่องแรกคือมีรูปมาให้ แล้วก็บวกด้วยสระอำ ส่วนช่องที่ 2 ค่ะ มีพยัญชนะ มาให้ค่ะ แล้วก็บวกด้วยสระอำเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย อย่างเช่นเนี่ยค่ะ เป็นรูปทหาร ทออำ ทำนะจ๊ะ ต่อไปรูปไข่ก็เป็นขอไข่ค่ะ ขออำ ขำ รูปช้างก็เป็นชอช้างค่ะ ชออำ ชำ รูปยอยักษ์ก็เป็นยออำ ยำ แบบนี้นะคะ ตอเต่าสระอำก็ตออำ ตำ ดออำ ดำ กออำ กำ รออำ รำ แบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะนำคำที่อยู่ในช่องสีฟ้ามาเติมในรูปให้มีความหมาย มีคำว่า จำ ยำ อำ กำ ชำ สำ ทำ ตำนะคะ ต้มอะไรเอ่ย ต้ม ยำ เพาะ ชำ ทำ นา อำเภอ กำ แพง จำ ปี ตำ รวด สำลี แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะโยงเส้นค่ะ คำแรกอ่านว่าส้มตำ เราก็โยงไปที่เส้นส้มตำ คำที่สองค่ะ ต้มยำ อยู่ตรงนี้ ดำนา รำไทย กำไล ระกำ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะจ๊ะ เผื่อใครไม่รู้จัก ต่อไปลำธาร มีน้ำไหลๆอยู่ตรงนี้นี่เอง ย่ำน้ำ กำยำ นี่นะคะก็คือคนที่มีรูปร่างกำยำแข็งแรงมีกล้ามเห็นไหมคะ ตำข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เราจะมาฝึกแต่งประโยคนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะกำหนดคำให้ค่ะ กำไล ต้ม ยำ ลำ ทาน ส้ม ตำ ดำนาก็แล้วกันค่ะ เวลาเราแต่งประโยคนะคะ ต้องมีประธาน ก็คือผู้กระทำค่ะ มีกริยา ก็คือเป็นสิ่งที่ร่างกายแสดงออกมาเช่นเดิน วิ่ง กิน ร้องไห้ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีกรรมค่ะ กรรมก็คือผู้ถูกกระทำ เพราะฉะนั้นค่ะ ง่ายที่สุดเลย เอาสิ่งใกล้ตัวเราเลย ประธานก็คือฉันค่ะ เอาฉันไว้ก่อนเนาะ เราเพิ่งเริ่มแต่งประโยคกันค่ะ เอาฉันไว้ก่อน ฉันไว้ก่อนนะจ๊ะ ต่อไปจ้ะ ให้คำว่ากำไลมาใช่ไหมคะ เราจะแต่งประโยคว่ายังไงดี หัวใจของการแต่งประโยคคือแต่งประโยคแล้ว คนฟังอะค่ะ ฟังรู้เรื่องว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วก็ผลเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ อ่ะ คุณครูแต่งประโยคว่าฉันมี กำไล ประธานคือฉัน กริยานะคะ เดี๋ยวคุณครูขอลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนักเรียนจะได้เห็นสีชัดนะจ๊ะ เป็นสีเหมือนกัน แล้วก็กำก็สีม่วงนะจ๊ะ ฉันคือประธานนะคะ ฉันเป็นประธาน มีเป็นกริยา แล้วกำไลคือกรรมนะคะ ใครก็คือฉัน ทำอะไรก็มี แล้วมีอะไรล่ะ ก็มีกำไลนั่นเอง เพราะฉะนั้นแต่งประโยคว่าฉันมีกำไล ถูกต้องนะคะ ฟังแล้วรู้เรื่องเลยว่าฉันมีกำไลนะคะ ต่อไปต้มยำ ประธานก็คือฉันค่ะ ต้มยำเป็นอาหารชนิดหนึ่ง เราก็แต่งว่าฉัน ฉันอะไรดีจ๊ะ กินค่ะ ฉันกิน แล้วกินอะไรล่ะ กินอะไรล่ะจ๊ะเด็กๆ กินต้มยำนั่นเองค่ะ ใครก็คือฉัน ทำอะไรก็กิน แล้วกินอะไรก็กินต้มยำ แสดงว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะ ฉันกินต้มยำ มีประธานกริยาและกรรมนะคะ ต่อไป ลำธาร ฉันอะไรดี ฉันมีลำธารได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าลำธารมันไม่ใช่ของเรา เราไม่แสดงความเป็นเจ้าของมันไม่ได้เป็นของสาธารณะ ฉันกินลำธารได้ไหม ลำธารทุกคนอาจจะสงสัยมันคืออะไร ลำธารก็เป็น แม่น้ำสายเล็กๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเรียกว่าลำธาร ส่วนลำคลองก็เป็นแม่น้ำเหมือนกัน แต่ว่าเกิดขึ้นโดยคนค่ะ คนขุดให้เกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นฉันมีลำธารได้ไหมไม่ได้ ฉันกินลำธารได้ไหมไม่ได้อะฉันไปทำอะไรดีที่ลำธารอะ ฉัน เล่น เล่นอะไรล่ะคะ เล่นน้ำค่ะ ฉันเล่นน้ำเป็นประโยคไหม เป็นค่ะ แต่เขาให้คำว่าลำธารมาจ้ะ เราจะไม่มีคำว่าลำธารอยู่ในประโยคก็ไม่ได้ เราก็เติมไปอีกจ้ะ ฉันเล่นน้ำลำธาร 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 ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วเราอาจจะสงสัยว่าฉันเล่นน้ำลำธาร เอ๊ะ แล้วมันเล่นน้ำลำธารยังไง ถ้ามันเกิดความสงสัยแสดงว่ามันยังเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็เติมไปอีกนิดนึงค่ะ ฉันเล่นน้ำที่ลำธาร ฉันเล่นน้ำที่ลำธาร ฉันเป็นประธาน เล่นเป็นกริยา น้ำเป็นกรรม ส่วนที่ลำธารก็คือมาขยายคำว่าน้ำอะค่ะ ฉันเล่นน้ำที่สระน้ำ ฉันเล่นน้ำที่ทะเล ฉันเล่นน้ำที่ลำธาร ลำธารก็ไปขยายคำว่าน้ำนั่นเอง ก็จะเป็นประโยคที่ฟังแล้วเข้าใจนะจ๊ะ ต่อไปส้มตำ ฉันอะไรส้มตำได้บ้าง ฉันตำส้มตำ ฉัน ตำ ส้มตำ ฉันกิน ส้มตำ แบบนี้ก็ได้นะคะ ฉันมีส้มตำ ฉันไปซื้อส้มตำก็ได้ค่ะ ต่อไปดำนา ดำนานะคะ ฉันดำนา เขียนแบบนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะดำเป็นกริยานะคะ เด็กบางคนอาจจะไม่รู้จักค่ะ ดำนาก็คือเอากล้าเนี่ยแหละค่ะ จ้ำเข้าไปในดินที่นาค่ะ ที่นาเขาจะเตรียมไว้แล้วมีน้ำ แล้วเราก็เอากล้าเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปที่ดินนะคะ เรียกว่าการดำนานะคะ ฉันดำนา ฉันดำนาก็ได้ค่ะ ฉันกำลังดำนาก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การบ้านค่ะ ทำหน้า 80 ถึงหน้า 83 3 หน้านะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนิดนึงนะคะ 3 หน้า แบบฝึกหัดนะคะ หน้า 80 เราก็เขียนสระอำลงไปอะค่ะ สวยๆนะคะ เขียนสระอำลงไป อ่ะแบบนี้ค่ะ ต่อไปหน้า 81 ก็เติมค่ะ คออำคำ คำเอกค่ำ คำโทค้ำ คำค่ำค้ำ ชออำชำ ชำเอกช่ำ ชำโทช้ำ ชำช่ำช้ำ แล้วก็ข้อขอไข่นะคะ ก็เติมค่ะ ถ้ามันเป็นรูปเต่าเราก็เขียนตอเต่าบวกด้วยสระอำก็ตออำตำ ดออำดำ กออำกำ จออำจำนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆ จนเสร็จเรียบร้อย ข้อคอควายก็โยงเส้นจับคู่คำให้สัมพันธ์กันนะคะ เช่นกำคู่กับไลมวยคู่กับปั้มแบบนี้นะจ๊ะ ข้ององูก็นำคำที่ใช้สระอำที่อยู่ในกรอบข้างล่างเติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความ เช่น สีดำแนะนำแบบนี้นะจ๊ะ ข้อจอจาน เติมคำที่ใช้สระอำลงในช่องว่างให้ได้ใจความ เสืออยู่ในถ้ำคุณแม่ตำน้ำพริก ในคลองมีเรือหลายลำ ข้อฉอฉิงก็แต่งประโยคเหมือนคุณครูสอนไปเมื่อกี้นี้นะจ๊ะ อ่ะ มีแค่นี้ค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆ สวัสดี